สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นแล้วก็
ฟูวันนี้ครั้ง
จะมาเล่นเกม สามดี
สามดี
Bowling อี พี อี พี สาม นะ อันนี้ อันนี้ อี พี สาม ก็
เล่นด่านนี้ก็ดีกว่า
เดี๋ยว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 มันมีกี่ด่านนะ
ห้าหก
มันมีเจ็ดด่านแต่เราเล่นถึง อี พี ห้า ก็ นั้นก็เล่นกี่ด่านดี เล่นถึง อี พี เจ็ดแล้วกันเนาะ
อืม
เออ เล่นถึง อี พี เจ็ดแล้วกันเพราะมันจะได้ครบด่าน เดี๋ยวลองนับใหม่ดิ หนึ่ง สอง สาม
สี่
สี่
ห้าหกเจ็ดแปดนี่หว่า
แปด แปดไม่ได้อะภู นั้นต้อง อ่า เรา เราตัด เรา เราตัด เราตัดอันนี้ไปแล้วกันเนาะ ตัดด่านนี้ออกไป เพราะว่าดูด่านนี้มันแปลกๆนะ มันไม่สวย
มาเล่นด่านนี้กันดีกว่า
เดี๋ยวเล่นด่านนี้ นี่ ด่านนี้นะ ด่านพวกสนามหญ้า
อันนี้ดีนะฮะมีตรงกลางช่วยอยู่
ไม่ ใช่ ก็ โอเค เดี๋ยวมาเลือกลูกบอลกันดีกว่า เอาเป็นลูกบอล
ลูกบอลชายหาด
นี่ไหม
ได้ได้ได้
หรือเป็นลูกบอลด้านล่าง เออ ลูกบอลด้านล่างไม่ได้นี่หว่า
โอเคไปเริ่มกันเลยสองคน
เล่นไปเลยดีกว่าไม่รู้มัน ไม่รู้มันลูกอะไรอ๋อ
ครั้งแรกพี่เฟิร์นก่อนนะครับ
ลูกนี้นะ ครั้งแรกจะเป็นเราก่อน
สเต็ปเดิม
โอเค เล่นต่อ สเต็ปเดิม ไป มา ซ้าย
เอา
เอา
งง
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย ภูมันเอาใหม่ ต้องเป็นพี่ เมื่อกี้
เอาใหม่
เมื่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่รู้ทำไมมันเอาใหม่นะ ต้องขออภัยด้วย โอเค ไป
ความสไตล์หายไป
ก็ความสไตล์หายไปเลยนะ
โอ้ยร้อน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 โทรศัพท์พี่เฟิร์นร้อนจัง
เออก็ร้อนหนอฟู
ระเบิดแน่เลยเย้สไตล์
บ้านไม่ระเบิด อ๋อเล่นโทรศัพท์นานเกินไป
ไอเฟิร์นไตเฟิร์น
อืม เดี๋ยว อ๋อ พี่เฟิร์นเปิดเกมค้างทิ้งไว้ไง โอเค ปิดแล้ว
โอเค
โอเค มาเล่นต่อ
ตายเฟิร์น
ชะ ไป อืมเหลืออีกอันหนึ่งนะ
ผมสไตล์แล้วนะครั้งหนึ่ง
โอเค สเตล วันเมื่อ
โอ้ย
ต่อไป
เบื่อ
ด่านนี้มันรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะ เนาะพูเนาะ
เออ
แต่เราเล่นมาแล้วก็เล่นไปเถอะเนาะ
ใช่
มันเสียเวลา โอเค เราสเตลสอง ส่วน พอก้าสเตลเท่เท่าไหร่รู้
มันยังไม่ stealth เลยเนี่ย
พูได้แค่สไตล์เหรอ
เออสไตล์
สไตล์อันเดียว ใช่
ใช่ เปลี่ยน
เฮ้ย อย่าเล่นเองนะเว้ย
ตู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 
เฉียด นะเราสามเอาอันนี้สเตลแน่เลยเราต้องชนะทั้งสองครั้งให้ได้
เราต้องชนะทั้งสองให้ได้นะครับ
เย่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 
ใครเชียร์ผมกดหนึ่งใครเชียร์พี่เฟิร์นกดสอง
บ้าพี่เป็นคนแรก เฮ้อใครเชียร์ใครเชียร์เรากดหนึ่งใครเชียร์ภูกดสองนะเพราะว่าเราเล่นคนแรกอันเนี้ย
ได้ยินนะ โอเคคนที่สองผมเองนะฮะ ไป สาม อ้าไม่ อยากจะเลื่อนเหลือเกิน
ต่อไป เรา
เข้าเบาๆนะ
น่า เตียว
นี่ก็เบาไป
เฉียด นั่นน่ะแรงไปบ้า มองยังไงมันเบาไป
มันเบาดิ ปล่อยไป ปล่อยมือไปเลย
เนี่ยอันเนี้ยแบบอันเนี้ยเบา
หมด
หมด ไม่ เหลือแล้ว
เฮ้ยใครกินแกงจืดหนูพี่บิ๊กเปล่า บิ๊กมันกินอยู่อ่ะไปแย่งพี่บิ๊กกินดิ อร่อยนะ
อีเฟอร์จะกินไหมเนี่ย เอ้ยจะเล่นไหม
ฮึ่ม
ขอเล่นให้จบก่อนเราทำคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็ ตีดูทำไม เย้
เมื่อกี้เรากินน้ำแบบซี่หกใส่ตัว
โอ้ย ผิด
คุยไม่ได้อาบน้ำหรอ
คนนะฮะ
ไอโพ
ตะเกินดูผิดกัน ปฏิตัวตัวตังเล่นเลย
ไอบักคำหน่อย อดเว้า
เหมือนเดิมนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเดียว
เบ้ากว่าเดิม
ทำถึง อี พี สามก็พอแล้วมั้ง
เออทำถึง อี พี อี พี นี้ก็จบละแล้วก็
เดี๋ยวจะไปเล่นเกมอื่นโหลดเกมมันๆ เจอเกมแหลมๆจะมาเล่นให้ดูนะ
เออเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราโหลดเกมอันนี้ให้เกมต่อสู้ที่มันเล่นกันสองคนน่ะ กดไปกดมามันจะตีลังกาถ้าถ้าแบบหัวหัวชนหัวก็เหมือนเหมือนเทควันโดเลยนะ เราชนะแตนแตนแตน
ไม่ไม่ไม่ เอ๊ะทำไมหนูคะแนนเยอะกว่า
โอเค ไหนคะแนนเยอะกว่าภูภูคนที่สองไอ้บ้า
เออดูดิดูคนที่สองเออ ดูผิด
เก้าเก้าเจ็ดกับหนึ่ง
เล่นครั้งเดียวพอนะฮะ
ไม่
เดี๋ยวไปโหลดเกมแหลมๆไง
เออเออจริงด้วย เดี๋ยวอันนี้อันนี้อาจจะ
ครั้งเดียวหน่อยนะฮะเพราะรีบ
ใช่ เดี๋ยวจะได้ไปโหลดเกมด้วย โอเค bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย